นะเวลาต่อใหม่ๆผม เกือบเสียความมั่นใจนะผมซื้อไปใหม่ๆต่อปั๊มมันเดินแล้วหยุดเดินแล้วหยุดเดินแล้วหยุดผมว่าโหไม่ได้แล้วทำอย่างนี้ไม่ได้นะก็มานั่งเช็คดูบอกว่ามันมีอันนึงวาล์วตัวนี้ก็เป็นวาล์วระบายอากาศนะพอน้ำเข้ามาตรงนี้มันจะมีอากาศค้างในนี้ถึงแม้จะนิดเดียวนะแต่มันมีผลนะต้องค่อยๆเปิดเปิดเปิดไล่อากาศให้หมดแล้วคุณจะต่อน้ำถังน้ำปุ๊บเนี่ยเปิดมาเปิดมาเนี่ยมันจะมีน้ำพร้อมอากาศขึ้นมาพอน้ำท่วมหมดก็ไขปิดเข้าไปก็ใช้ได้ นะบางคนไม่ได้ดูนะประเภทซื้ออย่างเดียวแล้วสั่งให้ช่างติด พอติดไปปุ๊บก็ไม่ได้สนใจว่าปั๊มมันอยู่ตรงไหน นะบางคนอย่างพี่ชายผมเนี่ย บอกว่าปั๊มไม่สวย นะเอาปั๊มไปซ่อนไว้ตรงติดกำแพงเอากระถางต้นไม้ไปวางปิดอีก เรียกผมไปดูบอกโหดูยังไงก็เข้าไปรถเก๋ง นะก็ maintenance ก็ลำบากนะอายุปั๊มนี่จริงๆแล้วก็เราคาดกันว่าอายุของปั๊มเนี่ยมันน่าจะน้อยกว่าอายุของท่อเราด้วยซ้ำนะดังนั้นการติดตั้งปั๊มเนี่ยควรจะเป็นอยู่ที่เราคนสามารถเดินผ่านไปผ่านมาเห็นนะอย่างของผมเนี่ยวางไว้แถว แถวครัวแถวหลังบ้าน นะจะได้เห็นชัดหน่อย นะเดินไปเดินมาก็เห็นแล้วก็ถ้าหากมันทำงานอย่างเช่นส่งเสียงดังผิดปกติเราก็สามารถตรวจทราบได้แล้วก็ไปซ่อมก่อนที่มันจะก่อนจะพังได้ นะการต่อท่อปั๊มนะอันนี้นี่ถ้าเป็นปั๊มที่ดีเนี่ยเขาจะแถมมาให้นะวาล์วกันน้ำไหลย้อนกลับนะอันนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า สิ่งที่ผมคิดว่ามันจะมีควรจะต้องมีแถมเนี่ยบางทีว่าอย่างผมไปซื้อเพิ่มมาผมอยากเพิ่มติดที่อื่นเนี่ยหาซื้อยากมาก นะเวลาหาซื้อยากนี่เขาทำยังไงคนขายก็จะขายคุณลักษณะที่เป็นวาล์วอีกแบบหนึ่งเราเรียกกันว่าเป็น swing check valve นะถ้าเป็น swing check valve เนี่ยคุณจะเห็นมันจะมีเป็น ผมก็ไม่ได้เอารูปมาให้ดูมันจะเป็นลักษณะของบานประตูกระดกอย่างเงี้ยนะคือน้ำไหลไปด้านนี้ก็เปิดพอน้ำหยุดด้วยน้ำหนักของบานประตูมันก็จะปิดนะคนขายก็โฆษณาบอกว่าพี่ใช้แบบนี้ก็พอละนะเพราะว่าก็เนี่ยมันเปิดปิดเปิดปิดเขาทำให้ดูนะเอานิ้วจิ้มจิ้มนะกระดกขึ้นแล้วกระดกปิดก็ใช้ได้ นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้เพราะว่าอยู่ไปอยู่มามันจะคามันจะไม่ปิดอันนี้ปั๊มของคุณไม่ต้องปั๊มไปไหนปั๊มไปปุ๊บพอหยุดน้ำมันไหลกลับปั๊มไปหยุดน้ำมันไหลกลับนะถ้าหากเป็นได้แบบสปริง check valve เนี่ยคุณเปิดขึ้นมามันจะเป็นลักษณะมีสปริงหลุดกดแล้วมันจะมีแรงดึงๆนะเวลาเคลื่อนจะเคลื่อนออกทั้งอันแล้วปิดก็ปิดทั้งอันคือใช้สปริงในการดึงวาล์วให้ปิดแล้วก็มีแหวนยางในรองรับเรียบร้อย นะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องระวัง นะเวลาติดเนี่ยเราติดนิยมติดมันอยู่ที่ด้านจ่ายของน้ำคือด้านออกของเครื่องสูบน้ำนะให้ห่างเลยเครื่องสูบน้ำไปสักเกินคืบหน่อยอ่ะนี่ผมว่าสมมติตัวเลขมาประมาณสัก50 เซน นะทำไมต้องติดห่างๆเพราะว่านี้ผมโดนเองผมต่อเองที่บ้าน นะผมไปติดใกล้ๆปั๊มเนี่ยนะพอติดใกล้ๆปุ๊บเนี่ยพอออกจากปั๊มเลยผมมันแถมมานะผมก็ไม่รู้ผมก็ไขปิดไปเลยปรากฏว่าพอปั๊มเดินไปปุ๊บเนี่ยพอแรงดันมันสูงสุดจุดสปริงมันดีดกลับมานะน้ำหายไปหน่อยปั๊มก็นึกว่าน้ำไม่มีละเดินอีกนะการทำงานของปั๊มก็เลยเดินปิดเดินเดินปิดเดินปิดเหมือนเดิมอย่างเงี้ย นะอันนี้เลยต้องแก้ไขก็คือ ยืดมันออกมาหน่อยไปอยู่เลยไปนะก็ทำให้ตัวการดีดของสปริงไม่เกี่ยวกับการทำงานของปั๊ม นะบางคนก็ใช้ย้ายด้านไปอยู่อีกด้านหนึ่งของปั๊มก็ได้ นะเป็นอยู่ด้านทางเข้าก็ได้เหมือนกัน นะก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนแรกว่าเครื่องสูบน้ำเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนทำใจไว้เลยนะครับว่ายังไง มันต้องเปลี่ยนทุกๆประมาณ10 ปีคุณใช้ได้10 ปีถือว่า happy แล้วนะถ้าตัวละหมื่นก็ปีละพันก็หามาเป็นวันแล้วถูกแสนถูก นะก็เพราะฉะนั้นเราต้องมีประตูน้ำนะฮะส่วนใหญ่เรานิยมใช้เราเรียกว่า ball valve นะถ้าเป็นแบบที่มันเป็นแกนแล้วบิด เปิดทีก็เปิดสุดปิดทีก็ปิดสุดนะหรือบางคนจะใช้ gate valve ที่เป็นพวงมาลัยหมุนก็ได้เหมือนกันนะแบบไหนก็ได้ตัวผมเองชอบเป็น ball valve รู้สึกว่าเวลาปิดมันปิดสนิทดีแล้วก็ มันไม่ค่อยจะเป็นสนิม นะ แล้วก็เราก็ปิดทั้งด้านเข้าและด้านออกเพราะว่าเผื่อว่าเราเครื่องสูบน้ำเสียเราจะได้ถอดเปลี่ยนได้เอาไปซ่อมได้ นะแล้วผมก็มักจะเดินท่อเผื่อไว้ด้วยคือถ้าหากท่อมีเครื่องสูบน้ำไปผมก็เดินเหมือนเป็นอ้อมนะเอามาใช้ในกรณีที่ถ้าเกิดเครื่องสูบน้ำเสียเนี่ยผมสามารถทนใช้แรงดันของการประปานครหลวงถึงแม้น้ำจะอ่อนดีกว่าไม่มีน้ำนะก็เดินเป็นสำรองเผื่อเอาไว้ด้วย นะแล้วสิ่งที่สำคัญในการใช้เครื่องสูบน้ำคือคุณต้องสังเกตนะเอาเครื่องสูบน้ำมาวางไว้เวลาเดินบางคน อย่างผมเปลี่ยนเครื่องสูบน้ำเนี่ยผมไม่ค่อยชอบมันอย่างหนึ่งคือมันเดินเงียบเกินไป นะพ่อแม่ผมเนี่ยเขาชอบบอกว่าเครื่องสูบน้ำเดินเงียบดีผมว่าผมไม่ชอบเลยเพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงมันทำงาน นะเวลาถ้าผมได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำทำงานเนี่ยผมจะรู้ว่ามันทำงานอย่างเงี้ยมันปกติดีหรือถ้าเกิดมันทำงานหยุดเสียงดังเนี่ยผมจะรู้ว่ามันผิดปกติถ้าผมจะได้หาทางไปซ่อมได้ทัน เครื่องสูบน้ำสมัยใหม่ทำมาเงียบเกินไป นะเดินเนี่ยโหต้องเงี่ยหูฟังไม่รู้มันจะได้ยินไม่ได้ยินต้องแตะดูว่ามันสั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะนั้นเราก็ผมก็เลยมักจะไม่รู้ไงนะก็เลย ต้องระวังซะหน่อยนึง เพราะหลังๆมันดีไปหน่อย นะ ขนาดท่อประปา นะอันนี้ผม เอามาจากตำราเนี่ยนะก็อย่างที่บอกว่าเป็นตำราที่ออกแบบได้ทั่วโลกนะตึกทั่วโลก นะก็จะเผื่อไว้ค่อนข้างมาก นะก็อันนี้นับตามจำนวนท่อที่ต่อนะอย่างท่อธรรมดาที่บ้านเราใช้คือท่อครึ่งนิ้วอยู่แล้ว นะอันนี้เนี่ยต้องมีความต้องทำความเข้าใจกันหน่อยนะเพราะว่าบางทีเราเข้าใจผิดนะอย่างเช่นคนบอกว่า แทนที่จะต่อท่อใหญ่ๆเนี่ยบีบท่อไปเล็กๆแล้ววิ่งมาเนี่ยน้ำมันแรงกว่า นะอันนี้เนี่ยผิดโดยสิ้นเชิงนะท่อเนี่ยใหญ่ไว้ดีนะจำไว้ง่ายๆท่อใหญ่ไว้ดีถ้าเกิดจะบีบเหมือนอย่างสายยางเนี่ยนะพี่ผมก็เทียบบอกว่าเทียบสายยางเนี่ยว่าบีบน้ำไปแล้วมันแรง นะแต่จริงๆแล้วมันควรจะไปบีบที่ปลายที่จะออกไม่ใช่ว่าบีบมาตลอดทาง นะแล้วการต่อท่อเนี่ยถ้าหากคุณใช้ท่อแข็งๆตรงๆเนี่ยก็จะได้แรงดันน้ำมากกว่าไปใช้สายยางหรืออะไรที่มันย้วยๆนะเพราะว่าน้ำก็เปลี่ยนทิศทางไปเปลี่ยนทิศทางมาก็แรงดันลดลงไปอีก นะฉะนั้นเดินท่อใหญ่ไว้ก่อนดี นะถ้าเป็นตามบ้านเนี่ย ผมแนะนำว่า ให้เดินท่อ1นิ้วนะถ้าคุณไม่บอกเขาเนี่ยผู้รับเหมาจะเดินท่อครึ่งนิ้วให้คุณ เพราะว่าท่อครึ่งนิ้วเนี่ยมันใช้ได้หมดตั้งแต่สุขภัณฑ์ทุกอย่างดูแล้วมันก็ไม่ make sense ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วว่า ก๊อก5ตัวตัวละครึ่งนิ้วท่อเมนก็ใช้ท่อครึ่งนิ้วไปต่อห้องน้ำอีกห้องนึง ห้องน้ำอีก 4-5 อันก็ใช้อีกครึ่งนิ้วท่อไม่มีวันเปลี่ยนขนาดจะเป็นไปได้ยังไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าถ้าเป็นตามบ้านเนี่ยตัวท่อหลักที่เดินออกมาเนี่ยให้ใช้ท่อเป็นท่อ1นิ้วตลอด นะแล้วจากนั้นก็ไปมีวาล์วปิดแล้วก็เป็นท่อครึ่งนิ้วเข้ากับท่อในห้องน้ำพอ นะเพราะว่าในห้องน้ำส่วนใหญ่เราเป็นห้องน้ำส่วนตัวก็จะ ใช้แค่อันใดอันหนึ่งเราไม่ได้ใช้พร้อมๆกันทุกๆก๊อก นะในตารางนี้อาจ จะโอเวอร์ไปหน่อย นะว่าเพราะว่านี่อย่างที่ผมบอกนะฮะอันนี้มันใช้กับได้ทั่วโลกเลยแล้วก็ใช้กับห้องน้ำสาธารณะก็ได้ใช้กับห้องน้ำบ้านก็ได้แต่ของบ้านเรามาดูที่การใช้งานก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากขนาดนั้น นะก็เป็น1นิ้วเมนนะฮะแล้วก็แต่ละห้องน้ำเนี่ย ควรจะมี วาล์วเปิดปิดที่ทำได้ง่ายๆส่วนใหญ่มันใช้บอลวาล์วนี่แหละ นะเปิดปิดง่ายๆก็ปิดทีเดียวทั้งห้องน้ำก็ทำ นะบางคนไปทำ เนื่องจากเดินช่วยนะไม่อยากจะไปเดินหักไปหักมาเขาก็ไปซ่อน ตัววาล์วเปิดปิดไว้บนข้างบนฝ้าหรือระดับสูงๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่สะดวกนะส่วนใหญ่มันควรจะเดินในระดับที่ คนเปิดปิดได้สะดวกแล้วจากนั้นค่อยต่อไปนะราคาท่อนี่ถูกมากเพราะฉะนั้นอย่าไปประหยัดกับมันนะเอาความสะดวกเป็นสำคัญดีกว่า นะ อันนี้เป็นลักษณะการเดินท่อประปาในหนังสือนะว่าการต่อยังไงการนับยังไงอย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่า ท่อครึ่งนิ้วอันนี้เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครึ่งนิ้วก็คือ15มิลลิเมตรเนี่ย นะ ต่อมาแล้วก็ค่อยๆขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆนะมาเป็นขนาดใหญ่ๆในอันนี้ในของต่างประเทศนี่เขาใช้เป็นวาล์วเฉยๆเขาไม่มีปั๊มของเราตรงนี้ก็กลายเป็นปั๊มแทนเท่านั้นเอง นะแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่า ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้นะเพราะการซื้อท่อหลายขนาดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่ามันพอเราซื้อเราต้องซื้อเผื่อใช่ไหมถ้าเกิดเราซื้อใช้ขนาดใกล้เคียงกันหมดอย่างที่ผมบอกว่าท่อเมนใช้ท่อ1นิ้วที่เหลือใช้ท่อครึ่งนิ้วหมด มันก็จะง่ายเราซื้อเหลือเผื่อเหลือเผื่อขาดอุปกรณ์ข้อต่อความยาวท่อมันก็ใช้ด้วยกันได้นะไม่ต้องไปเหลือเยอะมากเกินไป นะแล้วอันนี้หมดเรื่องประปาแล้วนะไม่ทราบว่าใครมีคำถามเชิญครับ
ท่านอาจารย์ขอแทรกเรื่องปั๊มชักได้
ปั๊มอะไรนะครับ
ปั๊มชัก คือชักน้ำจากคลองเข้ามาใช้ในบ้าน ปั๊มชักเนี่ยเราสามารถเพิ่มไอ้ตัวนี้ได้ไหม เพราะว่าแรงดันมันน้อยอ่ะเวลาชัก